โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงตรง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับผม เอ่อตอนนี้ใครก็ถ้าใครจะมาก็มาจอดรถไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขับเอ้ยแล้วก็นั่งรถ รถอะไรไม่รู้เรียกว่ารถอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนี่แหละแล้วก็นั่งขึ้นไป น่าจะคนละหกสิบบาทเนาะประมาณนี้โอเคตอนนี้จอดรถไว้ตรงนี้นะครับผมของก็ไม่มีไม่น่าจะมีอะไรนะครับ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็กำลังเดินทางขึ้นไปนะครับผม ไอ้รถรถอะไรไม่รู้นะ <laughs> คือผมผมลองสอบถามนะครับก็คือ ขึ้นไม่ให้เอารถขึ้นไปนะครับผมนอกนอกจากมาจุดบริการตรงนี้อย่างเดียวนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ถึงทางเข้าแล้วนะครับผมก็ไม่เคยมาเนาะ ไม่รู้ว่าอีกไกลเท่าไหร่เนาะ คือทางตรงนี้ค่อนข้างชันนิดนึงนะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะรถรถรถแรงนะครับผมรถแรงไปได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยทุกคนตอนนี้คือแบบวิวดีมากครับ เท่าที่ผมเห็นน่าจะอยู่ข้างบนนู้นนะครับผมไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะ เห็นไหมครับตรงนั้นไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า โอเคตอนนี้ลงเนินแล้วครับผม ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับผม โอ้โหดูเขามันชันมากนะครับผม
รถจะพาขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็สูงขึ้นตามระดับนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือฟูจิภูหอนะครับมันก็มองไม่ชัดเจนตอนเช้าก็มองชัดเจนนะครับ
ครับ
สายขึ้นมาก็เป็นฉลัวแล้ว อันนี้ก็ความสูงก็ ภูป่าเปาะเนาะก็เหนือระดับน้ำทะเลปานกลางจุดที่หนึ่งนะ เจ็ดร้อยสามสิบหกเมตรนะครับส่วนฟูจิก็ เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ภูที่สูงที่สุดก็มองไม่เห็นละสลัวแล้วก็คือภูหลวงนะครับ
อ๋อที่
ในจังหวัดเลยก็คือภูหลวงจะสูงที่สุดนะครับ
ครับ
ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ
ครับ
นี่ก็มองไม่เห็นละวันนี้
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงจุด เรียกว่าอะไรภูป่าปอนะครับผมที่ บางคนก็เคยมาบางคนก็ไม่เคยมานะครับที่แน่ๆผมนี่แหละยังไม่เคยมา <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็คือขึ้นไปจุดต่อไปนะครับผมเราไปชมกันว่าคืออะไร คือเท่าที่ได้ฟังมาก็คือชาวบ้านตรงนี้ก็คือสร้างเป็นจุดท่องเที่ยวเองนะครับผมก็คือ ทำทุกอย่างเองเลยนะครับผมวันนี้ก็คือสุดยอดจริง หารายได้เข้าชุมชนแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมถ้าพูดผิดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาใกล้จะถึงอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับผม
ออกนะครับ ถ้าเดินไปมุมนี้ก็ มองผาลูกนู้นนะครับติดกับสังกะสีขาวๆก็เป็นผารองเท้านะครับรองเท้าผ้าใบก็ได้รองเท้าบูทก็ได้นะครับ
อ๋อ ครับ
ขยับเข้ามาก็ผาชายนอนกอดอกนะครับอันนี้ก็คือผาชายนอนนะครับ
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ไปจุดต่อไปกันเลยนะครับไม่รู้ว่ามีกี่จุดนะครับผมผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีเนาะ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับผม ผมไม่รู้ว่าข้างบนคนมันจะเยอะหรือเปล่าแต่ข้างหน้ามีอีกคันหนึ่งนะครับผมกี่คนก็มาได้นะครับผมก็ จุดบริการนักท่องเที่ยวเอ่อก็จะพาขึ้นมาเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมก็มาคนเดียวยังขึ้นมาได้เลยนะครับผม ก็คือมันไม่จำกัดคนนะครับผมก็คือไม่ต้องรอรถด้วยก็คือถ้ามาถึงตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวแล้วก็คือขึ้นมาได้เลยก็คือจะมี เอ่อคนเยอะจะมีชาวบ้านอยู่แถวๆนั้นนะครับผมก็คือ จะพาขึ้นมาเลยเนาะแล้วก็มาแนะนำจุดท่องเที่ยวแบบนี้นะครับผมก็ดีได้ความรู้ไปอีกทีนะครับผม
อันนี้ก็คือจุดที่สามนะครับแล้วก็มองไปด้านทิศเหนือนะครับอันนี้ก็คือด้านทิศเหนือนะครับอันนี้ก็คือผานางนอนนะครับดูออกไหมครับผานางนอนนี่ก็ทรงผมหัวปากนะครับปากแล้วคอหน้าอกนี้นะครับ
อ๋อ ครับ โอเคตอนนี้ผมก็มา เดินขึ้นมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาแล้วนะครับ ไกลมากนะครับผมขึ้นมาแต่ก็แบบบรรยากาศดีอยู่นะครับผม มันไม่ร้อนนะครับผมบรรยากาศเย็น เดินอีกสองร้อยเมตร โอเคไปทุกคน ใกล้ถึงแล้ว เหนื่อยแล้วครับตอนนี้ทางไหน ทางไหนได้บ้าง ทางไหนขึ้นทางไหนลง โอ้ โคตรชันเลย ชันมาก โอ้ยเหนื่อย โคตรสูงเลย ขาผมไม่ไหวแล้วตอนนี้ โอ้ย เฮ้ยโอเค หลังจากเติมพลังมาแล้วกินน้ำนะครับผมหิวน้ำหนัก โอเคไปเดินทางต่อครับ เอา นี่คือจุดพักแต่เราไปนั่งขั้นบันไดเฉย โคตรงง ขาไม่ไหวแล้วครับตอนนี้อ่อนไปหมดอ่อนแรงไปหมดเลย อะไรเนี่ยทางนี้ก็ไปได้แล้ว โอ้ หายใจว่าท่านแล้วครับ โคตรเหนื่อยอ่ะนู่นนะ โอ้ อีกตั้งไกลนะครับผม อ๋อ เหนื่อยจริง เหมือนมาเดินสำรวจธรรมชาตินะครับผมแต่เดินขึ้นขึ้นภูเขานะ เหนื่อยมากนะครับผม โอ้ย ไม่ ไม่รู้ว่าจะเห็นตัวผมหรือเปล่านะผมเปิดกันสั่น มุมมันอาจจะแคบนิดนึงนะครับผม ทั้งวันก็คุ้มแล้วนะครับ โอ้ย ดีนะกินข้าวมาแล้วนะครับถ้ายังไม่กินนี่ ไม่อยากจะคิดเลย เหนื่อยมาก ถ้ามาที่นี่ อุปกรณ์ที่แบบจำเป็นที่สุดก็คือน้ำนะครับผม ต้องเอาน้ำขึ้นมาด้วยนะครับ เฮ้ยคือมาถึงแบบ โคตรคุ้มแต่มันเหนื่อย โอเค ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม จุดสุดท้ายแล้วนะครับผม เหนื่อยมากๆเลย เฮ้ยคือแบบมันเห็นมุมสามร้อยหกสิบองศาจริงๆนะครับผม แต่มันเหนื่อยจริง โคตรเหนื่อยเลยครับตอนนี้เหงื่อออกแล้ว อาบเหงื่อแทนนะครับผมไม่ต้องอาบน้ำแล้วทีนี้ วันนี้จะมาอาบเหงื่อแทนนะครับ โอ้โห นี่นะครับผม จุดเช็คอินนะครับผมภูป่าเปาะสามร้อยหกสิบองศานะครับผม ภูบ่อบิดคือตรงไหนอะ ภูกระดึง แปดจุดห้า นะครับผมภูกระดึงอยู่ตรงไหนอะ ดูไม่ออกนะครับ อ้ออยู่ทางนู้นอ๋อนู่นไง โอ้เหนื่อยมากครับ ประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศรอบๆ ผู้พิชิต เราคือ ผู้พิชิตยอดภูป่าเปาะ ตอนนี้ขึ้นมาก็คุ้มอยู่นะครับผมมันสวยมันวิวแบบ สามร้อยหกสิบองศาอ่ะ ร้อนมากครับตอนนี้ เรา ก็จะไม่รู้ว่าจะเดินทางไปไหนต่อนะ เดินทางมาแล้ววันนี้ทั้งวันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันเราจะเดินทางไปไหนก็รอชมกันด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึง เวลาเดินลง เดินลงมันจะง่ายกว่าขึ้นนะ <laughs> โคตรเบาเลยไม่ต้องแบกรับน้ำหนักตัวเองนะครับผม โอเค ชิวๆเลยครับตอนเดินลง เสียวตรงบันไดนะครับผม <laughs> โอเค ตอนนี้ก็กำลังเดินลงนะครับผม ชันมากนะครับ เดินลงไม่เหนื่อยเท่าขึ้นนะครับผม เดินลงโคตรชิวเลย โอเค ตอนนี้ก็กำลังลงไปนะครับผม ใครยังไม่มาก็รีบมากันนะครับผม มาที่เดียวคุ้มเลยนะครับผมทั้งพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับผมในที่เดียวเลยเนาะ โอเค ตอนนี้ก็กำลังเดินทางลงไปนะครับผม จุดชมวิวเยอะมากนะครับผม ลองพา ใครมีเวลาว่างแบบนี้หรือใกล้หรือไกลก็ใครยังไม่เคยมาก็พากันมาได้นะครับผม บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ที่จอดรถก็กว้างขวางดีมากนะครับผม โอเค ตอนนี้รถรอบริการเยอะเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม พากันมาได้นะครับผม อันนี้รถเราก็จอดอยู่นั่นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ โอเค โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับผม เออคุ้มคุ้มคุ้มอยู่นะครับผม พากันมาเลยนะครับผม